มันมีเยอะนะถ้าเราไปคิดว่าทุกอย่างมันต้องผ่านการวิจัยใช่ไหมฮะอย่างเช่นผมยกตัวอย่างง่ายๆคนโบราณเขาชอบชอบเรื่องการแต่งนิยายหรือการเล่าเรื่อง การแต่งนิยายหรือการเล่าเรื่องเนี่ยเป็นศิลปะสุดยอดของการนำเสนอการเข้าใจโลกในอดีต ผมยกตัวอย่างเรื่องเรื่องหนึ่งซึ่งผมคิดว่าแล้วก็มีจริงไม่ใช่มีเรื่องเดียวมีหลายเรื่องด้วยเช่นเรื่องสามก๊ก ทั้งหมดคือนิยาย ทั้งหมดคือการเล่าเรื่องแล้วมันสนุกด้วยสนุกสำหรับคนที่คิดคนที่จะเขียนมัน ไม่เห็นต้องแต่ว่าไม่แต่ว่าเขาไม่ทำวิจัยนะ เขาอาจจะเก็บข้อมูลแบบของเขานะฮะรวบรวมอะไรแบบของเขาในสไตล์ของเขาแต่เวลาเขาผลิตออกมาเนี่ยเขาผลิตออกมาเป็นนิยาย ซึ่งดีกว่างานวิจัยแบบวิชาการซึ่งมันค่อนข้างค่อนข้างน่าเบื่อ และสุดน่าเบื่อ อ่านแล้วก็เป็นอะไรแท่ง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 มาเรื่อยหนึ่งสองสามสี่มีบทสรุปที่เป็นแท่ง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 ไปหมดทั้งหมด แล้วมันมีความหมายอะไรคนอ่านจนแม้แต่จะหยิบหนังสือมาอ่านเงี้ยผมผมยกตัวอย่างในเล่มเนี้ย นะฮะ เล่มที่ผมได้มาหนาๆเนี่ย ใช่ไหมเนี่ยมันหนาขนาดเนี้ย นะเปิดเข้าไปข้างใน อะไรก็ไม่รู้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบแล้วมันเอาไปทำอะไร มันไม่มีประโยชน์เลย ผมไม่รู้มีตรงไหน แต่ว่าถ้าคุณเขียนนิยายให้มันเข้าถึงชีวิตผู้คนและเล่าเรื่องราวชีวิตของเขาที่มันเกิดก่อพัฒนาการใช่ไหม มันได้แง่มุมของการนำเสนอที่สุดยอดมากของการนำเสนองานอีกแบบหนึ่งซึ่งผมคิดว่ามันไม่จำเป็นมันลงท้ายด้วย คำว่าการวิจัย นะฮะ เอ้าคุณทำในละครได้ไหม ใช่ไหมเอา คนไทยมีชีวิตอยู่กับลิเกกับละคร กับการแสดง มันไม่ใช่เหมือนกันมันไอ้ลิเกการแสดงทั้งหมดเนี่ยมันไม่สามารถจะฟ้อนชีวิตความเป็นจริงของผู้คนในสังคมนี้ออกมาบางทีมันสะท้อนได้ดีกว่าดีกว่านักการวิชาการซึ่งมัน มันไร้ชีวิตนะ มันตายไปตั้งนานแล้วแต่พวกนักวิชาการมันไม่เคยรู้มันตายไปแล้ว มันคิดว่ามีชีวิตอยู่ ใช่ไหม สิ่งนี้มันตายไปแล้วนักวิชาการที่มันอยู่มันเน่าอยู่ในมหาลัยอ่ะ มันมันมีอะไรในมหาลัยมันมีใครอ่านมันบ้างอ่ะ งานที่เขียนอยู่นะฮะ ผมในเนี้ยผมเองเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยผมเคยถูกฝึกเป็นนักวิชาการแล้วพอผมจบมานะผมก็ใช้นามปากกา ผมไม่เคยใช้ด็อกเตอร์เทียนชัย เงสุวรรณนะ ผมใช้นามปากกา นามปากกาเพื่อจะเขียนงานที่เขาเรียกงานหนังสือพิมพ์ผมไม่เคยอ้างอะไร หนึ่งสองสามสี่เลย ไม่เคย ทำไมทำไมงานหนังสือพิมพ์มันยิ่งใหญ่ รู้ไหม ผมเขียนแบบง่ายมากเลยใช้ภาษาที่ง่ายที่สุดเลย ภาษาแบบภาษาพูด นะฮะเพราะอะไรเพราะมันสื่อกับคนได้ คนเข้าใจว่าผมกำลังเขียนอะไรหรือคนเข้าใจว่าผมกำลังจะเล่าเรื่องอะไรเท่านั้น ผมไม่ได้บางทีผมก็วิเคราะห์ลึกบ้างบางทีผมก็วิเคราะห์ แง่มุมบางแง่มุมซึ่ง นักวิชาการมักจะมองข้าม แต่ผมก็จะวิเคราะห์อย่างไม่ค่อยเป็นระบบ นะฮะ เริ่มต้นเรื่องเรื่องเสร็จแล้วเนี่ยบางทีจบจบท้ายเรื่องผมยังไม่รู้เลยจบท้ายมันคือตรงไหน เพราะเรื่องมันอาจจะไม่จำเป็นมีกันมีอะไรมีมีจุดจบของมัน นี่คือเขาเรียกการเขียนงานแบบนักหนังสือพิมพ์ซึ่งอาจจะบางครั้งอาจจะมีคุณค่ายิ่งกว่าการเขียนงานในเชิงวิชาการซึ่งคนอ่านแล้วเนี่ยก็มีประโยชน์อะไร นะเอ้าถ้าไม่ใช่วิจัยและอย่างอื่นที่มันมันสร้างสรรค์การคิดค้นของคนเอาเพลงเหรอ แล้วนอกจากละครแล้วมันเพลงนะการแต่งเพลงการแต่งกวี ที่สะท้อนชีวิตของอะไรของผู้คนมันไม่มีความหมายเลย อดีตของเราเป็นพันๆปีที่ผ่านมาเนี่ยมันไม่ได้สะท้อนด้วยบทเพลงหรือกวีเลย การที่จะเขียนเพลงออกมาได้ชิ้นหนึ่งเนี่ยมันไม่ใช่การวิจัยเลย ในความหมายที่มันเป็นจริง มันหมายว่ามันมันสามารถเอางานวิจัยมาผลิตออกมา จากการเรียนรู้ที่เราไปเห็นมุมมองของชีวิตของผู้คนในชุมชนหนึ่ง แล้วมันสามารถผลิตออกมาเป็นเรื่องราวเป็นกวีเป็นบทเพลง มันทำได้ใช่ไหม แล้วอันนี้แหละคือชีวิต คือความงดงามของวิชาการ คือวิชาการมันต้องรับใช้ความเป็นจริงและเสร็จแล้วในวิชาการมันควรจะมีอะไร มันจะควรจะมีความรักความเอื้ออาทร ที่มันสะท้อนออกมาจากงาน สะท้อนออกมาในมิติของการมีจิตวิญญาณไม่ใช่อะไรที่มันตายซาก ไอ้อะไรที่มันตายซากผมคิดว่ามันจบไปแล้ว มันไม่ควรจะมีชีวิตอยู่ นะฮะนี่ก็หมายความว่านี่ก็ผมผมขอโทษด้วยนะ